รวบรวมคดีแปลกประหลาดในโลก ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ มีคดีแปลกประหลาด และลึกลับมากมายที่ยากจะเชื่อว่าเกิดขึ้นจริง คดีเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนตื่นเต้นและหวาดกลัว แต่ยังท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลก และธรรมชาติของมนุษย์ วันนี้เรารวบรวมคดีแปลกประหลาดจากทั่วโลกมาให้ได้ฟังกันครับ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และความแปลกประหลาด คดีคนหายที่เบนิงาโลราน The Bennington Triangle คดีคนหายที่เบนิงาโลราน หรือที่รู้จักกันในชื่อสามเหลี่ยมเบนนิงตัน เป็นพื้นที่ในรัฐเวอร์มอนต์ สหรัฐอเมริกา ที่มีรายงานการหายตัวไปอย่างลึกลับของผู้คนหลายคนในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มิสเรสเฮอร์คา วัย เจ็ดสิบสี่ ปี หายตัวไปขณะนำกลุ่มนักล่าสัตว์ในป่า เธอเดินนำหน้ากลุ่มและหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครเห็นหรือได้ยินเสียงอะไรจากเธออีกเลย การค้นหาดำเนินไปเป็นเวลานาน แต่ไม่พบร่องรอยใดๆ ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก พอลล่า เวนดัน นักศึกษามหาวิทยาลัยเบนนิงตัน วัย สิบแปด ปี หายตัวไปขณะเดินป่าเส้นทางลองเทรน การค้นหาครั้งใหญ่เกิดขึ้นแต่ไม่พบร่องรอยใดๆของเธอ มีพยานบางคนกล่าวว่าเห็นเธอเดินไปในป่า แต่ไม่มีใครเห็นเธออีกหลังจากนั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เจมส์ เทฟฟอร์ด ทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่สอง หายตัวไปอย่างลึกลับขณะเดินทางกลับบ้านโดยรถบัส พยานหลายคนยืนยันว่าเห็นเขานั่งอยู่ในรถบัส แต่เมื่อรถบัสถึงปลายทาง เขากลับหายตัวไปอย่างลึกลับ โดยมีสัมภาระของเขาเหลืออยู่ในรถ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เด็กชายวัย แปด ปี ชื่อพรเจปสัน หายตัวไปขณะเล่นในพื้นที่ใกล้กับฟาร์มของครอบครัว การค้นหาไม่พบร่องรอยใดๆของเขา แม้จะมีการใช้สุนัขดมกลิ่นในการค้นหา ในปีเดียวกัน เฟนดา แลมเกออวัย ห้าสิบสาม ปี หายตัวไปขณะเดินป่า เธอเดินลาหลังเพื่อนเพียงเล็กน้อยและหายตัวไปอย่างลึกลับ การค้นหาดำเนินไปเป็นเวลาหลายสัปดาห์ แต่ไม่พบร่องรอยใดๆของเธอ การสืบสวนคดีคนหายที่สามเหลี่ยมเบนนิงตันไม่สามารถหาข้อสรุปที่แน่ชัดได้ มีทฤษฎีหลายอย่างเกี่ยวกับการหายตัวไปของผู้คน รวมถึงการลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาว การถูกสัตว์ป่าทำร้าย หรือการตกเป็นเหยื่อของฆาตกรต่อเนื่อง แต่จนถึงปัจจุบัน คดีเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนา คดีฆาตกรรมที่อุทยานแห่งชาติชาน่า Dyatlov Pass Incident คดีฆาตกรรมที่อุทยานแห่งชาติชาน่า หรือที่รู้จักกันในชื่อ เหตุการณ์ไดยัตลอบพาด เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อกลุ่มนักเดินป่าชาวรัสเซีย เก้า คนเสียชีวิตอย่างลึกลับในเทือกเขาอูราน ในเดือนมกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า กลุ่มนักเดินป่าชาวรัสเซีย สิบ คน นำโดยอิกอร์ ดยัตลอฟ ออกเดินทางสำรวจเทือกเขาอูรานในพื้นที่ที่รู้จักกันในชื่อ คอลาเซียก หลังจากที่พวกเขาตั้งแคมป์ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พวกเขาไม่กลับมาตามกำหนดการ ทีมค้นหาได้พบศพของพวกเขาในสถานการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว เต็นท์ของพวกเขาถูกฉีกออกจากภายใน และศพของพวกเขาถูกพบในสภาพที่ไม่ปกติ บางศพถูกพบว่ามีบาดแผลรุนแรง เช่น กระโหลกแตกและซี่โครงหัก บางศพถูกพบว่ามีการตกแต่งเสื้อผ้าที่ไม่สมบูรณ์ และบางศพมีบาดแผลที่ไม่สามารถอธิบายได้ การสืบสวนเหตุการณ์ดยัตลอบพลาดไม่สามารถหาข้อสรุปที่แน่ชัดได้ มีทฤษฎีหลายอย่างเกี่ยวกับการเสียชีวิตของกลุ่มนักเดินป่า รวมถึงการถูกโจมตีโดยสัตว์ การลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาว หรือการตกเป็นเหยื่อของปฏิกิริยาทางธรรมชาติที่รุนแรง หนึ่งในทฤษฎีที่น่าสนใจคือการเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่า Katabatic Wind หรือลมแรงข้างล่าง ซึ่งทำให้เกิดการตกใจและการตัดสินใจที่ผิดพลาด แต่จนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปริศนา คดีชายปริศนาแห่งโซเมอร์ตัน คดีชายปริศนาแห่งโซเมอร์ตัน หรือที่รู้จักกันในชื่อ คดีทามัมชูต เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อมีการพบศพชายปริศนาที่ชายหาดโซเมอร์ตันในเมืองแอดิเลด ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด มีผู้พบศพชายคนหนึ่งนอนอยู่บนชายหาดโซเมอร์ตันในเมืองแอดิเลด ศพของเขาอยู่ในสภาพที่ดูสะอาดและไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้าย ในกระเป๋าของเขามีข้อความสั้นๆที่เขียนว่า ทามัมชูต ซึ่งแปลว่าสิ้นสุดในภาษาฟาร์ซี นอกจากนี้ยังพบตั๋วรถไฟที่ใช้แล้ว และตั๋วรถเมล์ที่ยังไม่ใช้ แต่ไม่มีเอกสารระบุตัวตนใดๆ การสืบสวนคดีชายปริศนาแห่งโซเมอร์ตันไม่สามารถระบุตัวตนของผู้เสียชีวิตได้ มีทฤษฎีหลายอย่างเกี่ยวกับตัวตน และสาเหตุการเสียชีวิตของเขา รวมถึงการเป็นสายลับ การฆ่าตัวตาย หรือการตกเป็นเหยื่อของการก่อการร้าย การค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมทำให้พบหนังสือที่มีการฉีกหน้ากระดาษที่มีข้อความ ทามัมชุด และรหัสลับที่ไม่สามารถถอดได้ แต่จนถึงปัจจุบัน คดีนี้ยังคงเป็นปริศนา คดีหญิงปริศนาแห่งอิดดาน คดีหญิงปริศนาแห่งอิดดาน หรือที่รู้จักกันในชื่อ คดีหญิงอิดดาน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนอร์เวย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อมีการพบศพหญิงปริศนาในหุบเขาอิดดาน ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีนักปีนเขาพบศพหญิงปริศนาในหุบเขาอิสดาน ใกล้เมืองแบเกน ศพของเธอถูกเผาเกือบทั้งร่าง และไม่มีหลักฐานที่ระบุตัวตนของเธอได้ ใกล้กับศพมีสิ่งของบางอย่าง เช่น ขวดแอลกอฮอล์ ร่มที่พับ และนาฬิกาที่ถูกทำลาย การสืบสวนคดีหญิงปริศนาแห่งอิดดานไม่สามารถระบุตัวตน ของผู้เสียชีวิตได้ จากการตรวจสอบพบว่าเธอใช้พาสปอร์ตปลอมหลายฉบับ และมีการใช้ชื่อปลอมหลายชื่อในระหว่างการเดินทาง ทฤษฎีหลายอย่างเกี่ยวกับตัวตน และสาเหตุการเสียชีวิตของเธอ รวมถึงการเป็นสายลับ การฆ่าตัวตาย หรือการตกเป็นเหยื่อของการก่อการร้าย แต่จนถึงปัจจุบัน คดีนี้ยังคงเป็นปริศนา คดีคนหายแห่งฟลาแนล คดีคนหายแห่งฟลาแนล หรือที่รู้จักกันในชื่อ การหายตัวไปของคนในเกาะฟลาแนล เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสกอตแลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย เมื่อมีการหายตัวไปอย่างลึกลับของผู้รักษาประภาคารสามคนในเกาะฟลาแนล ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อย มีเรือส่งเสบียงมาถึงประภาคารบนเกาะฟลาแนล แต่พบว่าผู้รักษาประภาคารสามคนหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้หรือการถูกทำร้าย และไม่มีหลักฐานที่ระบุตัวตนของพวกเขาได้ การค้นหาผู้ที่หายตัวไปไม่ประสบความสำเร็จ การสืบสวนคดีคนหายแห่งฟลาแนลไม่สามารถหาข้อสรุปที่แน่ชัดได้ ทฤษฎีหลายอย่างเกี่ยวกับการหายตัวไปของผู้รักษาประภาคาร รวมถึงการถูกลักพาตัว การถูกสัตว์ป่าทำร้าย หรือการตกเป็นเหยื่อของปฏิกิริยาทางธรรมชาติที่รุนแรง แต่จนถึงปัจจุบัน คดีนี้ยังคงเป็นปริศนา คดีคนหายแห่งอินเดียนา คดีคนหายแห่งอินเดียนา หรือที่รู้จักกันในชื่อ การหายตัวไปของคนในเนินทรายอินเดียนา เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เมื่อมีการหายตัวไปอย่างลึกลับของผู้หญิงสามคนในเนินทรายอินเดียนา ในวันที่ สอง กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ผู้หญิงสามคนได้แก่ แอน มิลเลอร์ แพทริเซีย บลูมลิต และเรเน่ บรูเนอร์ ได้ไปเที่ยวเนินทรายอินเดียนา และหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้หรือการถูกทำร้าย และไม่มีหลักฐานที่ระบุตัวตนของพวกเขาได้ การค้นหาผู้ที่หายตัวไปไม่ประสบความสำเร็จ การสืบสวนคดีคนหายแห่งอินเดียนาไม่สามารถหาข้อสรุปที่แน่ชัดได้ ทฤษฎีหลายอย่างเกี่ยวกับการหายตัวไปของผู้หญิงสามคน รวมถึงการถูกลักพาตัว การถูกทำร้ายโดยผู้ไม่หวังดี หรือการตกเป็นเหยื่อของอุบัติเหตุทางธรรมชาติ แต่จนถึงปัจจุบัน คดีนี้ยังคงเป็นปริศนา คดีแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นทั่วโลกไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนตื่นเต้นและหวาดกลัว แต่ยังท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลกและธรรมชาติของมนุษย์ การสืบสวนคดีเหล่านี้มักไม่สามารถหาข้อสรุปที่แน่ชัดได้ และทฤษฎีที่เสนอมากมายก็ยังไม่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้อย่างสมบูรณ์ คดีเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาและเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในประวัติศาสตร์มนุษย์ ยังมีอีกหลายเรื่องแปลกๆ ทั่วโลกที่รอคุณผู้ฟังอยู่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องอื่นๆนะครับ